การใช้สื่อหน้าจอให้เหมาะสมนะคะ ก็หมอจะขอแบ่งเป็น สี่ ช่วงวัยค่ะ ในช่วงวัยแรกคืออายุแรกเกิดถึง หนึ่ง ปีค่ะ ในช่วงวัยนี้หมอไม่แนะนำให้ใช้สื่อหน้าจอเลยค่ะ ถ้าจะใช้ก็คือให้ใช้เฉพาะวิดีโอคอลค่ะ เนื่องจากช่วงวัยนี้อย่างที่กล่าวไปนะคะ เด็กยังไม่สามารถแปลสิ่งที่เรียนรู้จากหน้าจอมาได้เลยค่ะ และช่วงวัยนี้เป็นช่วงวัยสำคัญที่เขามีพัฒนาการทางภาษาและพัฒนาการสมองหลายๆด้านอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในช่วงวัยนี้คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ ที่มีปฏิสัมพันธ์กับเขา พูดคุยตอบโต้กับเขาค่ะ ทำให้เขาได้เรียนรู้ด้านภาษาและสังคม ช่วงวัยที่สองค่ะ ช่วงอายุ สองถึงห้า ปีค่ะช่วงวัยนี้เด็กๆจะเริ่มเข้าใจสื่อหน้าจอได้มากขึ้น และเป็นช่วงที่มีการพัฒนาการของภาษาอย่างดี และถ้าใช้สื่ออย่างเหมาะสมก็ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางภาษาให้ดีขึ้นได้นะ ในช่วงวัยนี้หมอขอแนะนำสี่ข้อค่ะ ที่ให้คุณพ่อคุณแม่ปฏิบัติก็คือ อย่างที่หนึ่งให้ดูรายการร่วมกับลูกค่ะ ข้อที่สองก็คือให้ฝึกเด็กๆจัดเวลาในการดูหน้าจอค่ะ โดยทั่วไปแนะนำให้ดูหน้าจอไม่เกินวันละหนึ่งชั่วโมง สามก็คือเลือกสื่อที่มีคุณภาพให้เด็กดูค่ะโดยสื่อที่เหมาะสมในช่วงวัยนี้ที่มีงานวิจัยรองรับว่ามีประโยชน์ต่อเด็กค่ะ ก็คือการ์ตูนที่มีคุณภาพมีประเด็นที่เด็กได้คิดได้ตอบคำถามในเนื้อหา ก็ตัวอย่างเช่นการ์ตูนเรื่อง Dora the Explorer เรื่อง Sesame Street ก็ Daniel Tiger Neighborhood ค่ะสี่ค่ะก็คือพ่อแม่ที่เป็นแบบอย่างให้ลูกๆในการใช้จอค่ะ บางบ้านอาจหลีกเลี่ยงการใช้จอขณะรับประทานอาหาร เพื่อเป็นแบบอย่างให้ลูกๆ ก็ในช่วงวัยที่สามนะคะ คือช่วง หกถึงสิบสอง ปีค่ะ ในช่วงวัยนี้เด็กๆมีความเข้าใจในการใช้หน้าจอมากขึ้น คำแนะนำในช่วงวัยก่อนหน้านี้ทั้งสี่ข้อยังสามารถนำมาใช้กับช่วงวัยนี้ได้นะคะ สิ่งที่เสริมในช่วงวัยนี้ก็คือการที่เด็กรู้จักข้อมูลส่วนตัวของตัวเองที่ไม่เปิดเผยให้คนอื่น และการที่ให้เด็กรู้จักคิดวิเคราะห์ว่าสื่อโฆษณาต่างๆ อันไหนเชื่อถือได้ อันไหนเชื่อถือไม่ได้ ถ้าพ่อแม่มีโอกาสก็แนะนำให้พ่อแม่ดูรายการที่ลูกดูร่วมกันหรือเล่นเกมร่วมกับลูกค่ะ แล้วก็สอบถามถึงความคิดเห็นของลูกต่อรายการนั้นๆ แล้วก็ให้ความรู้สอดแทรกกับเด็กๆไปค่ะ ก็ช่วงวัยสุดท้ายค่ะ คืออายุ สิบสอง ปีขึ้นไปช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงวัยรุ่นที่เขาให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนมาก การใช้สื่อของเขาก็มีส่วนที่ทำให้เขาได้คอนเน็กกับเพื่อนค่ะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อนุญาตให้เด็กเริ่มมี account ออนไลน์ของตัวเองได้ค่ะ แต่ก็ควรจะอยู่ภายใต้การดูแลของคุณพ่อคุณแม่ และคำแนะนำในช่วงอายุก่อนหน้านี้ก็ยังสามารถนำมาใช้ได้นะคะ สัญญาณที่แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่พาเด็กที่มีปัญหาติดจอมาพบแพทย์นะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือการติดจอนี้เป็นปัญหาต่อการเรียน อย่างที่สองก็คือการติดจอนี้เป็นปัญหาต่อความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ เด็กบางคนเล่นสื่อหน้าจอจนคุณพ่อคุณแม่ต้องเตือนหลายรอบ เกิดการทะเลาะกันขึ้น คือถ้าเกิดการทะเลาะกันทุกวันเป็นประจำจนมีผลต่อความสัมพันธ์ ก็แนะนำให้มาปรึกษาแพทย์ค่ะ สามก็คือเด็กมีอารมณ์และพฤติกรรมเปลี่ยนไปค่ะ เช่นหงุดหงิดโมโหง่าย ดื้อต่อต้าน สี่ ก็คือเด็กเลิกทำกิจกรรมที่ชอบค่ะ เช่นเลิกเล่นกับเพื่อน เลิกเล่นดนตรี เลิกเล่นกีฬาที่เคยชอบ นอกจากเรื่องการติดจอค่ะ จริงๆแล้วเด็กบางคนที่เขาไปใช้สื่อหน้าจอเยอะ เขาอาจจะมีโรคบางอย่างซ่อนอยู่ได้ค่ะ อย่างเช่นโรคสมาธิสั้นหรือโรคซึมเศร้าค่ะ ซึ่งควรได้รับการรักษาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีสัญญาณเตือนเหล่านี้ก็แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่พาลูกๆมาปรึก